อยู่กับ THE RUN THAILAND ครับ วันนี้เราจะไปสำรวจทางกัน
จริงๆเราสำรวจหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้สักรอบนึง
ไม่ไม่ได้ทาง
ไม่ได้อัดไอ้ที่อะไรเลย
ความพยายามอยู่ที่นี่ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
เราน่าจะได้เห็นเส้นทางมีเวลาถ่ายกันมากขึ้น
อันนี้เราเตรียมมาลุยกันเลยแหละ
เดี๋ยววันนี้เราให้น้องเอสเป็นผู้นำ
พี่นำ
เดี๋ยวเราไปสตาร์ทแล้วเดี๋ยวเราออกกันเลย
หลังจากปล่อยตัวมาได้ระยะหนึ่งเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาในเส้นทางธรรมชาติ โล่งเลย โล่งเลย พี่อาร์ตหาย หลายคนอาจจะสงสัยพี่อาร์ตไปไหน ผมลงเดินถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเรียบร้อยโดนทิ้ง ไปดูผาหินซ้อนกันดีกว่าปะ นี่ทำอะไร
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ผาหินซ้อนเนาะ
อ่ะ
มอที่ สองจุดห้า ประมาณสองจุดห้า
โอเค
ประมาณ สองจุดห้า
ตรงนี้เป็นจุดเอจุดน้ำจุดแรกนะ
จุดน้ำจุดแรกครับก็จุดนี้ก็จะมีมีวิวเขามีถนน
ของระยะยี่สิบห้า มี มีรถมีคนมาถึงนี่ก็จะเจอผู้คน
<laughs> ก็ให้สังเกตป้ายส่วนทางที่เราจะไปต่อ
ฝั่งตรงข้ามเรากระโดดข้ามฟากไปเลย
ฝั่งตรง ตอนนี้เราอยู่ในป่าอเมซอน
ไกลไปไกลโต้เอาใกล้ๆไม่ไปไกล
เราเข้าป่ามาได้สามวันแล้วเนาะ
สามชั่วโมงถึงหรือเปล่า
<laughs> เมื่อเช้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมากินเลยเราต้องมาหาของป่ากินกันเอง
ในป่ามันมีขนมปังเหรอพี่เอาอะไรอบ
เรามีรถมาด้วยเราใช้ท่อรถอบ ด้วยความร้อนระเบิดบั้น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 
ถ้ามันดีๆไม่ได้เราก็หลุดโลกไปแม่งเลย
<laughs> ผมดูแล้วคงจะไม่อิ่มหรอกกับแซนด์วิชที่เราทำจากยีสต์ที่อยู่จากต้นไม้อบจากท่อรถ
พี่ผมมีของ เพิ่งซื้อร้านค้าหน้าป่านันเลย
ไปไปต่อ
เอาไหมเนี่ย เฮ้ยพี่เอาไหมเนี่ย
ภารกิจให้น้องเอสไปต่อนะครับเพิ่ง รถมันไม่สามารถไปได้เราจะไปรับน้องเอสอีกที่หนึ่งตรงนี้ให้น้องเอสเดินไปนวดๆไปก่อนถึงแม้ได้ชันหน่อยแต่ไม่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะขี่ไปเรื่อยๆไปรอเอส
โอเค พี่ขี่เรื่อยๆได้เท่านี้เหรอวะ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เราบอกว่ากมที่ ห้าจุดห้า นั่น อันเนี้ยคือภาคต่อ โอ้ สุดยอด นี่คือ สิ่งที่ นักวิ่งจะต้องเจอ แต่ คุณไม่ทันผมหรอก ผมเจอให้ ก่อนพวกคุณแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ลกสุดยอด ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย หลังจากที่ผ่านกมที่ ห้าจุดห้า มา หืม อ่ะ ก็จะเจอทาง นี้ต่อเลย มันมีบางช่วงบางช็อตที่ผมไม่สามารถถือกล้องได้จริงๆ คือ มันต้องคานเลยอ่ะ มันรกขนาดนั้นเลย อันนี้เราเป็นการสำรวจ เพื่อที่จะทำ ไฟล์เส้นทางให้กับนักวิ่ง ก็ถือว่าเป็นการสปอยนั่นแหละ แมงมุมโคตรเยอะ ไม่แน่ วิ่งจากเขาอิโต้เสร็จ เราอาจจะได้เป็นสไปเดอร์แมนก็ได้ แมงมุมเยอะจัด
เรา
เอ้า เหมือนฝันที่เป็นจริงครับพี่
พี่เข้ามารับเองแล้ว
ผมเหงามากเลยพี่ ผมจะได้เรียนฟรีไหม
กูเข้ามารับมึงแล้ว ไม่เป็นไรแล้วน้อง ที่พี่ปล่อยให้เองอยู่ในป่าประมาณสิบนาที
สิบปีไม่ได้เหรอ สิบนาทีมันดูน้อยไป
นี่เราถึงแล้ว ปะปะปะตองปะปะปะตอ
อะไร พี่ทำอะไรอะ
ง ปะปะปะตองขับรถเล่น ตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดน้ำอีกหนึ่งจุด
ไม่น่าจะเป็นเป็นแน่
เป็นจุดน้ำอีกหนึ่งจุด ของ ระยะยี่สิบห้าโลกมที่ เจ็ดจุดสาม ของระยะยี่สิบห้า
ก็คือหลังจากปล่อยจุดสตาร์ทมาปุ๊บวิ่งไปกับถนนดำแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติวิ่งมาเจอผาหินซ้อนเป็นจุดน้ำด้วยแล้วก็มีวิวที่สวยงามด้วยผาหินซ้อนเสร็จเราข้ามฝั่งไปอันนี้ก็จะยาวหน่อย
เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีก
สี่โลวิ่งข้ามถนนมาเข้าทางศึกษาธรรมชาติผ่านกมที่ ห้าจุดห้า ผ่านนั่นผ่านนี่
โอ้ผ่านหลายจุดนะผ่าน ห้าจุดห้า ผ่าน ห้าจุดหก ผ่าน ห้าจุดเจ็ดผ่าน
โอ้
ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า หกสิบ
นี่ยังไม่นับ หกจุดหนึ่ง นะเนี่ย
โอ้นี่ยังไม่รวม หกจุดสอง
เอาเป็นว่าเราข้ามถนนมานะครับเราก็จะ
ถึงแล้วแล้วเราก็ผ่านเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาเนาะ
อ่า
มันน่าจะประมาณกมที่เจ็ด
ใช่ใช่
อ่าออกถนนดำอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัดถนนดำออกมา
ข้ามฝั่งมา
ข้ามฝั่งมาเพื่อที่จะดันขึ้นองค์พระอีก สามร้อยเมตรเราจะเจอจุดน้ำก็คือจุดนี้ก็คือ เจ็ดจุดสาม
จุดที่เรายืนกันอยู่นี่คือจุดน้ำกมที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ
เจ็ดจุดสาม
เออ เจ็ดจุดสาม นั่นแหละ
ครับ
คือ <laughs> ช่องเรามันไม่ถูกอยู่แล้ว
อ๋อโอเคก็โอเคตามนั้นเดี๋ยวเราไปเส้นทางไปดูเส้นทางกันต่อเราจะดันขึ้นองค์พระกันด้วยรถคันนี้กับเส้นทางที่ฮาริโหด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 
ไปดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน
พรุ่งนี้เราอาจจะมาต่อกันใหม่แต่ว่า ต้องดูก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะเดินหรือเราจะขี่รถดี
ถ้าเป็นไปได้อยากจะเดิน
ขี่รถ
ขี่รถนิดนึงแล้วเดิน
ขี่รถเยอะแล้วเดินน้อยยอมเมื่อยมือดีกว่าเมื่อยขา
ก็เดี๋ยววันนี้เราเราทำกันแค่นี้ก่อน
ใช่เพราะว่าแถวนี้เอ่อตอนนี้เขามีกิจกรรมเนาะ
เป็นออเดิร์ฟแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ ใช่เรามาเรามาผิดวันไปหน่อย
เป็น ผิดวันผิดวันกิจกรรมปลูกป่า
เราก็จะเห็นเขาอีโต้มีป่าเยอะขึ้น
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากันใหม่
Tomorrow for sure.
จากเมื่อวานที่เราหยุดไปเนาะก็เดี๋ยวเรา <laughs> ไปกันต่อไปดูกันเดี๋ยวพาทำเส้นทางต่อ
ถึงจุดที่เรา mark ไว้แล้ว จุดที่พี่บอกว่าเราจะจำได้ไหม เอาอะไรมาจำไม่ได้วะพี่
<laughs>
มันยับซะขนาดนี้ ไป พอหลังจากเรามุดมาได้สักพักนะครับ เราก็จะวิ่งต่อในทาง ธรรมชาติ ทางก็ร่มรื่นนะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งใครบอกเขาอีโต้ป่าปิด มีรถมาครับ ไปไหนครับพี่
อ๋อพอดีพี่มาดูเส้นทางน้องน้องมาจากไหนอะ
ผมมาจากเอ่อปากซอยครับ
ข้างล่างนู้นเลยนะ
ปากซอยเขาอีโต้เนี่ยครับ
อ๋อโอเคเจอกันน้อง
เนี่ยขับรถดีๆครับพี่
ครับ
ครับครับ
ไปเลย
เฮ้ เอารถมาก็ใช่ว่าจะสบายนะครับ
ยอมเมื่อยมือดีกว่าเมื่อยขา
อะไรอ่ะ ไปแล้วพี่ผมเข้าเมืองลับแลไปแล้วครับ เรียบร้อย อ่ะ ลับแลจริง สุดยอดเลยอะ เราสำรวจกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ตรงนี้แหละมั้งคือเราเคยโดนแตกต่อยกันแล้วเราวิ่งแบบว่าสุดชีวิตอะคือจากรถหนักๆที่เข็นกันไม่ไหวก็เข็นไหวอะ เออ <laughs> มันขนาดนั้นเลย สุดยอด ก็วันนั้นก็บวมไปหลายคนอยู่
ไม่โหดไม่มันไม่ดุดันก็ไม่ใช่เขาโต้ดิวะ โอ้โห
เดี๋ยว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 ลงเลยจังหวะนี้ลงเลย โอ้พี่ หาไปดูทาง อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้น การเดินทางอันแสนยาวไกลที่เราผ่านไปกี่กิโล
สิบกิโล
สิบเองเหรอ
สิบสิบ สิบกิโล
โอ้ เรากลับบ้านไหมพี่เราเจอถนนแล้วอะ ตอนนี้เราถึงองค์พระละฝันที่เป็นจริง จุดน้ำ ตรงองค์พระจุดแรกคือขาขึ้นกมที่สิบแล้วก็จะมีจุดที่สองด้านใน สวัสดีครับ ไม่รู้ ยืด ใช่ ใช่ใช่มีน้องมาทัก ชอบวิ่งเปล่าชอบวิ่งเปล่า
เขาเขาต้องวิ่งอยู่แล้วเขาเป็นนักมวย
ชอบวิ่งด้วยเหรอวิ่งเทรลนะ
ค่ายไหนเนี่ยลูก
อ่าพอเพชรพิทักษ์ครับ
อยู่ตรงไหน
ในดงพระรามครับ
เราเจอน้องนักมวยพอเพชรพิทักษ์เจอกับค่ายเดลันพี่อาร์ตไปลุย
ไม่อยากทำร้ายเด็กนะ
เด็กไม่อยากทำร้ายพี่ ก็คือจุดตรงทางแยกพอเราออกมาจากถนนมาเจอถนนดำปุ๊บ พอเราวิ่งตรงตามถนนดำมาเราจะเจอจุดน้ำสำหรับขาขึ้นของระยะยี่สิบห้ากิโล เพื่อที่จะวนไปตรงยอดเขาอีโต้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ
ว่ายอดเขามันมีอะไรรอเราอยู่
เมื่อกี้ผมกะจะเล่นพี่ทหารแล้ว
เอ้ยเอาดีพี่
เล่นมะเขือปอแปะ หน้าแว่นพายเรือตกกัน
มาถึงยอดเขาอีโต้แล้วนี่จะเป็นจุดน้ำอีกหนึ่งจุดที่มีคัทออฟมีเสื่อให้เหยียบ
เสือที่เขานอนกันเหรอ
ใช่เสื่อที่เขาปูตามทะเลชายหาดอะไร พอพวกเราขึ้นมาถึงเราก็จะ ได้เห็น บรรยากาศอะไรแบบนี้
จุดท่องเที่ยวแลนด์มาร์คจุดใหม่ เมื่อก่อนอ่ะมันเคยโล่ง แล้วทีเนี้ยมันรกเขาก็เลยตัดใหม่ทำใหม่ทำสกายวอล์กขึ้นมาให้เราเห็นวิวได้ทั่วไปหมดเลย
เราขึ้นมายอดแล้วใช่ไหม อย่างที่ผมบอกตอนแรกมันจุดน้ำอะว่ามันจะมีจุดที่สองอะเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะลงไปหาจุดที่สองก่อน
ก็อย่างที่บอสบอกบอสบอกว่าเดี๋ยวเราต้องลงไปน้ำตกไทรทองก่อนผ่านน้ำตกไทรทองช่วงนั้นมีน้ำตกไหม
แต่มันก็หน้าหนาวนะ อาจจะเป็นน้ำแข็ง
ทำไมพี่หน้าร้อน ก็ <laughs> เดี๋ยวเราลงไปน้ำตกไทรทองเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่าน้ำตกไทรทองเป็นยังไง
<laughs> อะไรนะ ทรายมันจะแบบว่า
สีทองเลยเขา
ใช่ แต่ก่อนอะ
ล่อนมาไปเอาขายร้านทอง
สาระไปเลย
ไม่อ่ะไม่มีสาระ
พอหลังจากที่เรามาจากยอดเขาอิโต้แล้ว เราก็ชมสกายวอล์กเรียบร้อย ก็จะ up ก็จะ downhill ลงมา
จะ downhill ลงมา
จะ downhill ลงมา
คือเส้นทางน่าจะเป็นเส้นทาง downhill ลงเรื่อยๆจนไปถึงองค์พระใช่เราเราจะ
ยาว
downhill ลงไปยาวๆเลย
ๆ ระวังลื่น
ใช่เราลื่นลื่นลื่นอันนี้สำคัญเลยต้องระวังลื่น
เพราะว่าทางทางลงตรงเนี้ย คือมันมันชันจริงๆ มันดิ่งแบบดิ่งเหมือนอารมณ์อ่ะ
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ
มันมันก็ถามว่ามันมันชันไหมมันไม่ได้ชันขนาดนั้น
อือฮึ
มันจะ slope ลงมาเรื่อยๆมันไม่ได้โหดร้ายมากแต่ว่าให้ระวังหินลอยระวังเอ่อตอไม้แล้วก็ระวังใบไม้ที่ทำให้เราลื่นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ควรระวังมาก
slow เกลียดทางแบบนี้จัง
ทำไมอ่ะ
มันจะลื่นอ่ะ ถ้าเราล้มกันเงียบๆอ่ะ มันไม่เป็นไร ล้มกันคากล้องอ่ะ
มันอายเขาเราก็ตัดออกดิ
พอมาถึงตรงนี้แล้วผมก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่วิ่งระยะยี่สิบห้า คือทางอ่ะมันไกลแล้วมันโหดใช่ไหม อย่าไปคิดว่ามันเหนื่อย คือมันเหนื่อยนั่นแหละ แต่ว่าอย่าไปคิด ขนาดเรานั่งรถเรายังเหนื่อยเลย
มันเหนื่อยจริงนะ
แต่ว่าด้วยเกียรติของ
ลูกเสือสามัญสัญญา
ไม่ใช่
สำรอง
ไม่
รุ่นใหญ่
อ่า รุ่นใหญ่อะไรอ่ะ ผมลงดีกว่าเกิดมาไม่เคยคิดจะวิ่งเลย จนโดนลูกชายของใครก็ไม่รู้ ขับรถไล่ตาม วู้เอาความเดิมตอนที่แล้วก่อน ตัวนี้ผมจะย้ำให้อีกรอบก็คือ ปล่อยตัวจากจุดสตาร์ท วิ่งตามถนนดำเลี้ยวซ้าย วิ่งตามทางธรรมชาติไปผาหินซ้อน พอผาหินซ้อนเจอจุด ซี พี เราข้ามถนนมา มันก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติอีกทางหนึ่ง แล้วเราก็วิ่งต่อไปจนถึงถนนดำ ข้ามถนนดำไป ตรงไปประมาณ สองร้อย เมตร เจอกับจุดน้ำอีกหนึ่งจุด พอเสร็จปุ๊บ เราก็ไปตามทางธรรมชาติอีก แล้วมันจะมาโผล่แถวแถวบริเวณองค์พระ จะเจอจุดน้ำขาไป ก็คือพอเราเจอเสร็จปึ้งเราก็ตรง
อันนี้เราจะวิ่งถนนดำ
ใช่ ยาว
เราจะดันตรงขึ้นยอดเขาเลยเราจะดันตรงขึ้นยอดเขาเสร็จปุ๊บไปเจอกับจุดน้ำอีกจุดหนึ่งบนยอดเขาซึ่งจุดน้ำจุดนั้นน่ะอยากให้นักวิ่งโหลดน้ำให้ดีแต่ว่านักวิ่งขาแรกบางคนเขาอาจจะไม่โหลดก็ได้เพราะว่าทางที่ต่อจากยอดเขามาเนี่ยมันจะเป็น downhill
มันเป็น downhill
มันจะง่ายมากมันจะ
เป็นทางที่เรามากันเนี่ย
มันจะประมาณสองโลเองมาถึงจุดแยกนี้
จะเป็นกมที่
กมที่สิบสี่เราจะถึงแยกน้ำตกไทรทองเพื่อที่จะลงไปองค์พระ
คุณจะเจอทางแยกแบบนี้นะครับ ให้สังเกตไว้มันจะเป็นทางแยก
จุด
เพราะว่าด้วยความที่แบบอาจจะมืดลมเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนวิ่งเหนื่อยๆเขาก็บางทีเงยหน้าบ้างไม่เงยหน้าบ้าง เวลาเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเรา
เรากระจายตำแหน่งแต่ละจุดไว้แล้ว
ใช่
พอหลงเนี่ยการที่เราจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้นะอย่างน้อยๆต้องมีครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราอยากจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือให้นักวิ่งมองทางมองป้ายให้ดี
ที่เราพยายามอบอกกิโล เพราะว่าอยากให้นักวิ่งแบบรู้ว่า เอ้ย ไอจุดกิโลที่เราบอกเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญนะ อย่างกมที่ สิบสี่จุดสี่ เนี่ยโคตรสำคัญเลย คือมันเป็นสี่แยก เราลงมาจากทางนั้นนะ คุณลงมาจากยอดเขาอีโต้อะพอถึงตรงเนี้ยระยะ ยี่สิบห้า เนี่ยเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปน้ำตกสายทองแล้วก็ข้ามไปองค์พระจุดน้ำขาลง แล้วก็เตรียมจะไปจุดต่อไป ยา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 อย่าผมไปร่วมชะตากรรม ก็ถ้าผมไปด้วยผมคงหงายท้องอ่ะ พี่พี่ไม่น่าเอาผมขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องยก
ไอ้นี่พี่นู่น
นี่
วิ่งใส่ต้นไม้เลย
มัน
เอามาใจ ถึงแล้วน้ำตกสายทอง เดี๋ยวหลังจากช่วงหน้าฝนไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะเยอะนะครับ ที่นี่ก็มีน้ำป่าด้วยเนาะ แล้วฝนมันตกหนักหรือว่าอะไร
ไม่มี
มี
มีเหรอ
มีเขาเขียนฝนตกระวังน้ำป่า
ใช่มันเป็นน้ำป่าถ้าเป็นน้ำในเมืองก็จะเป็นน้ำประปา
ใช่อะไรน้ำจีนนะนะ
ทำไมวะ
น้ำประปา มาถึงจุดนี้ทุกคนต้องข้ามฝั่งไปนะครับ ข้ามฝั่งจากน้ำตกสายทองเรามาจากตรงนี้นะปั๊บขึ้นมาแล้วก็ข้ามฝั่งไป พอหลังจากเราข้ามน้ำตกสายทองมาเราก็จะเจอกับ
เราออกจากองค์พระมาเราจะเลี้ยวซ้ายมาเพื่อลงถนนดำที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยเนี่ยคือทางทางวิ่งจริงเรา
ได้
ลงถนนดำประมาณสี่ร้อยเมตรเพื่อที่จะเข้าซ้ายมือเข้าบ้านเจ็ดหลังเข้าทางธรรมชาติต่อ
บ้านเจ็ดหลัง นี่เราถึงบ้านเจ็ดหลังแล้วสวัสดีครับสำรวจเส้นทางครับ
สวัสดีครับ ที่นี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์แล้วใครใช้โงกุล
ผมไม่เคยดูดราก้อนบอล
อ่ะแล้วมึงรู้ได้ไง
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักวิ่งจะต้องผ่าน พอนักวิ่งมาถึงจุดนี้นะครับ พอผ่านบ้านเจ็ดหลังมาแล้วนะ ก็จะเจอกับลำธารนะเขาเรียกลำธารได้ไหมเนาะ
เอ่อใช่ใช่ฝายฝายลำธารแล้วมีฝายกั้นน้ำ
เป็นลำธารอ่ะ ใช่มีฝายกั้นเพื่อข้ามฝั่งไป สวยสวย พอออกมาจากบ้านเจ็ดหลังวิ่งตามทางมา มันจะเจอแยกหนึ่งก่อนนะ ก่อนหน้านี้แต่ว่าเราหนีฝนกันมาเราเลย ไม่ได้ถ่าย มันจะมีแยกหนึ่งเราก็เราเราเราต้องออกทางขวานะครับ อย่าตรงไป มันจะเจออยู่แยกหนึ่งแหละ แล้วมาถึงจุดเนี้ยกมที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เราจะเจอกับสามแยก อ่า เราจะออกมาจากซอยนี้ พอออกมาจากซอยนี้เสร็จเดี๋ยวพอเราวิ่งมาให้เราเลี้ยวขวานะครับ เราอย่าเราเราไม่ไปซ้ายนะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยว เออเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาใหญ่ไหมน้องเมาพอดีผมช่วงนี้ผมแบบว่า ภาษาอ่าภาษาใต้ผมแข็งแรงไงใช่ใช่
ติดใต้ ฝึกภาษาใต้อยู่อ๋อ
ไปความเดิมตอนที่แล้วจากเรามาที่จุดสามแยกตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งเลี้ยวเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวาแล้วก็ลงมาเราจะมาเจอกับลานหอครับ พอเราวิ่งมาออกมาจากข้างหลังเราจะเลี้ยวซ้าย
ปะถุง
Let's go
มีถุงไหม
ฝนมันไม่ทันเราหรอกพี่
ต้องฝนมันไม่ทันเรา
ไม่ทันเลยที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้เปียกเพราะเหงื่อนะ
ฝนสละ จี พี เอส ไปหนึ่งเรือนแล้ว เราคิดว่าเราจะทำเส้นทางไม่จบแต่ว่าเราโชคดีที่เรายังมีอีกหนึ่งเรือน มันจะมีหลักกิโลอยู่ซ้ายมือ แล้วทางวิ่งเราจะเข้าขวามือ เราจะมาเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติต่อด้วยกมที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด
หลังจากที่เราแอบไปตากฝนกันมา
แล้วก็หนีหมา
ตอนนี้เรากลับมา on air แล้วครับ
พอถึงตรงนี้นะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแยกไฟป่า หลุดแยกไฟป่ามา เราจะต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อเลาะข้างรั้ว ไปต่อที่สันเขื่อน
เรียบร้อย อีมาโล ไม่ขาดไม่เกิน เมื่อวานเราเรามาผิดเวลาไปหน่อย
อ่าเมื่อวานเขามีปลูกป่านะ
ใช่ใช่
ก็ Khao Eto นี่ก็มีปลูกป่ามีอะไรแต่มีอะไรสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ
มีกิจกรรมเยอะ ก็ลองมากันเยอะๆ ที่ Khao Eto มีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะพายเรือพายเรือ ก็ฝากทุกคนติดตามงาน Khao Eto Camp Trail แล้วฝากติดตามงาน Jungle Trail คลองเพกาบางสีดาโอ้ยยาวเลย
ยังมีอีกหลายผลงานหลายสนามให้เราได้
ใช่ใช่
ชมได้วิ่งเพจ The Run Thailand TikTok The Run Thailand แล้วก็ YouTube เนาะ The Run Thailand ไปด้วย
แล้วก็อย่าลืมเนี่ยที่เรามาทำรู้เส้นทาง Khao Eto Camp Trail ปีที่หก
ปีที่หก
ที่ไม่ได้เข้าสี่ซีรีส์ไตรบุรพาไม่ได้เข้านะ
โคตรมัน อ่าไม่ได้เข้าไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าอ่าไม่ได้เข้า
ท่านแน่โอเควันนี้ไปก่อนครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย